กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ ผมสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย จากอุบลราชธานี ขอบพระคุณท่านประธานครับ แม้ครม.จะมาน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ของพวกผมของฝ่ายค้าน ที่จะต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่เราทำญัตติไว้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้ เป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ล้วนๆท่านต้องมา ส่วนจะฟังอยู่ทางไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งปกติผมพูดทีไรท่านอยู่ทุกที งวดนี้อาจจะมีภารกิจไม่ว่ากันแต่ว่ามีครม.มาก็ยังดี อย่างน้อยนั่งคนสองคนจะได้รับทราบกัน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ ท่านที่เป็นตำรวจ ต้องฟัง คนที่อยู่ในหน้าที่รวมทั้งคนไม่อยู่ในหน้าที่ ต้องฟังเรื่ององค์กรของท่าน เพราะผมจะพูดถึงตำรวจโดยเฉพาะ ที่ต้องพูดเพราะต้องปกป้องรักษาองค์กรตำรวจ ให้มีศักดิ์ศรี ให้มีเกียรติยศ ไม่ใช่คนที่ทำอะไรอยู่แล้วก็ไป ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่ตัวเองพูด ในกรณีนี้นะครับท่านประธานครับพลเอกประยุทธ์ ท่านเป็นนายกมา ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะแปดปีแล้วล่ะครับ จากยึดอำนาจรวมทั้งมาจากกระบวนการเลือกตั้งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก เราเองก็ต้องต้องยอมรับว่ามานั่งในในสภาด้วยกัน กรณีนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่า ท่านลุแก่อำนาจ ช่วยเหลือบุคคล ที่แวดล้อมท่าน บุคคลต่างๆที่ทำงานให้ท่าน สร้างความเหลื่อมล้ำ สร้างบาดแผล ให้กับลูกหลานพอสมควร ผมเรียนว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งยังไง ท่านก็ต้อง เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด จะอำนาจด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ เพราะนั้นเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เราต้องย้อนไปก่อนว่า เขาก็ใช้งบประมาณปกติ ไม่มีอะไรอื่นใดเลย มีหนังสือเวียนของผบตรชื่อสุวัฒน์ ก็เวียนปกติดูสไลด์ที่สองที่สามก็ได้ครับ ผมเตรียมมาให้ดู เวียนปกติเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ที่จะต้องใช้ในงบในเรื่องของการจัดงบประมาณดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ ซึ่งลงก็เขียนบอกว่าแนวทางในการปฏิบัติราชการ นี่สไลด์สามแผ่นเนี้ย ก็พอเห็นคร่าวๆว่าเรื่องนี้ผบตรจะต้องดูดูกระทั่งเรื่องการบรรจุแต่งตั้ง เรื่องการสอบเข้า เรื่องทุกอย่างแล้วครับชุดตำรวจก็จะใช้เงินงบประมาณนี่หนังสือเนี่ยเป็นงบประมาณซึ่ง ซึ่งใช้ในงบประมาณปีหกห้าซึ่งกำลังจะหมด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือบอกว่า ท่านพลเอกประยุทธ์นอกจากจะดูแลเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ยังไม่เห็นแก่ ลูกหลานที่กำลังตกงาน ลองดูสไลด์ถัดไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ลูกหลานเราเนี่ยตกงานไปเท่าไหร่ครับ เฉลี่ยแล้วในปีหกสี่เนี่ยนิสิตนักศึกษาใหม่เนี่ย ตกงานไปราวๆสักห้าแสน ที่ต้องย้อนให้เห็นเพราะว่าคนตกงานจำนวนมาก แต่มีคนอีกบางคนกลุ่มหนึ่ง ได้งานโดยอาศัยเส้นสาย ผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าใคร แต่เรื่องนี้เนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยสมคิดมาอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว ครั้งก่อนก็มาพูดเรื่องการแต่งตั้งตำรวจโยกย้ายจ่ายเงินจ่ายทองกัน ครั้งนี้มาอีกแล้วพูดอีกแล้ว ก็พูดครับ เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเหมือนกับท่านขจิตนั่นแหละ ไม่พูดไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะเรื่องนี้พูดไปท่านก็ไม่แก้ไข ก็จะพูดจนกว่าจะแก้ไขล่ะ อภิปรายไม่ไว้วางใจถ้ามีเดือนหน้าก็จะพูดอีก เรื่องเดียวกันนี่แหละ แต่วันนี้เอาเรื่องใหม่หน่อย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าค่าใช้จ่ายค่าดูแลเรื่องต่างใช้งบประมาณหลวงทั้งนั้น ไม่ใช่เงินพลเอกประยุทธ์ เรื่องนี้ขอเรียนว่า พลเอกประยุทธ์ที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมี คุณสุวัฒน์เนี่ย ผบ.ปัดเนี่ยเขาเรียกเล่นๆอ่ะ เป็นผู้กำกับดูแลในด้านบริหาร หลายคนก็จะต้องมองว่าโอ้ยเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ผม หน้าที่ผมก็แค่กำกับดูแล คนที่บริหารจัดการก็คือพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ขออภัยที่เอ่ยนามท่านไม่เสียหาย ท่านประธานครับ เรื่องตำรวจเนี่ยมันมีหลายเรื่อง ปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดปัญหาทุกเรื่องเพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายเยอะ มันเป็นปัญหาหมดเพราะอะไรครับ เพราะเราเลือกคนที่มีคุณภาพได้ไม่เต็มหน่วย ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันมาอย่างไงครับ มากับเส้นกับสายไง จำนวนหนึ่งมากับเส้นกับสายตำรวจที่เขาทำงานดีๆได้แต่มองตากัน นี่ไงครับ พฤติกรรมอาชญากรรมต่างๆมันรุนแรงมันมากขึ้นผมก็มีสไลด์ให้ดู มีการปล้นฆ่าจี้ชิงทรัพย์สารพัดอย่างในภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำขนาดนี้ ไปปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ตำรวจเอง กลับ มองเรื่องนี้อย่างตาปิดๆผมเรียนนะครับว่าท่านประธานครับ การเอาคนเข้ามาดำรงตำแหน่งนั้นน่ะ แน่นอนครับมันมาได้หลายวิธี วิธีหนึ่งก็เส้นสาย ซึ่งถ้าใครไม่มีเส้นสายก็เข้าไม่ได้ จะเล่าให้ฟังท่านประธานเรื่องนี้ ผมเองเนี่ย พอได้ข้อมูลเรื่องนี้ก็นอนคิดพอสมควรว่าจะอภิปรายดีไหม ไม่อยากให้ไปกระทบเด็กๆผมคิดดูแล้ว ถ้าเงินที่จ้างตำรวจเหล่านั้นเป็นเงินส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์ ผมไม่พูดหรอกครับ นี่มันเงินภาษีพี่น้องประชาชน ที่เอาไปใช้ในสิ่งที่สร้างให้คนแวดล้อมตัวเองคนใกล้ชิดตัวเองเพื่อให้ทำงานให้ ผมต้องพูด แม้จะเข้าใจว่าเด็กๆนั้นอาจจะไม่รู้เรื่อง ผมเรียนนะครับว่า ผมแบบปรากฏว่ามีลูกชายกับลูกสาว นักการเมืองคนหนึ่ง ที่ติดกับพลเอกประยุทธ์ เรียกว่าจะเป็นจะตายแทนกันได้ เอาลูกเข้าตำรวจ คนอื่นเข้าผมก็ยังไม่เอะใจ ลูกอดีตผบตรก็เข้า ลูกผบคนเดินอาจจะเข้า คนเป็นลูกคนตำรวจพ่อแม่เป็นตำรวจก็อยากให้ลูกเป็นตำรวจไม่ใช่ความผิด โอเคล่ะลูกอดีตผบตรเป็นตำรวจผมยังพอทำใจรับได้แม้จะรับได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะอะไรฮะเพราะก็เส้นสายเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆคนที่เป็นตำรวจใหญ่ๆก็ได้สร้างคุณงามความดีให้กับหน่วยของเขา ก็ยังพอรับได้ แต่เรื่องนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์จัดการให้คนคนหนึ่ง นี่ไงครับ จัดการให้คนคนหนึ่ง แต่ก่อนชื่อสุพร ตอนหลังท่านเรียนสูงขึ้น ท่านก็เป็นด็อกเตอร์เสกสกล ที่ผมต้องเอ่ยชื่อเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องและเป็นข้อเท็จจริงครับท่านประธาน คืออย่างนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย กับคนที่เห็นในภาพ ไปไหนมาไหนด้วยกันเรียกว่า แม่เป็นเงาตามตัว ขนาดจุดไฟแช็กให้กันนะครับ มีคนมากระซิบว่าในทำเนียบเนี่ยคนนี้จุดไฟแช็กให้เดินเป็นฝาแฝดเลย เก่งกาจขนาดแต่งตั้งให้ไปดูแลเรื่องสลากกินแบ่ง ดูไปดูมาเป็นไงครับ มันแบ่งเข้าตัวนะดิ มีเรื่องมีราวมีคลิปอื้อฉาวสุดท้ายก็จำใจลาออก สุดท้ายจำใจลาออก ทำไมผมต้องเอ่ยถึงครับเพราะว่า ลูกบุคคลดังกล่าว ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายตำรวจ ผมเอ่ยชื่อได้นิดหน่อยไม่ผมมีภาพหมดแต่ผมเห็นว่าเป็นเด็กๆรุ่นลูกผมไม่เอาภาพมาให้ดู คนหนึ่งชื่อร้อยตำรวจโทเจตนารมณ์อัฏฐาวงศ์
พยายามพยายามหลีกเลี่ยงการระบุชื่อบุคคลภายนอกนะครับ
มันเกี่ยวเนื่องกันครับผมจะเอ่ยครั้งเดียว
ครับ
อีกคนเป็นผู้หญิง ลูกสาว ชื่อจิตปรารถนา นามสกุลไม่บอก คนแรก เป็นรองสารวัตรฟอห้า กองบกอกอำนวยการกองบัญชาการสืบสวนกลาง บรรจุสามสิบเอ็ดมีนาหกสี่คนที่สองเมษาหกห้า ที่ผมพูดก็แปลว่าผมถึงถึงบางอ้อ อ๋อมีหน้าล่ะ คนเป็นพ่อถึงสู้เป็นสู้ตายพูดเถียงข้างๆกูกูช่วยพลเอกประยุทธ์จนไม่ลืมหูลืมตาเพราะเหตุนี้ นี่ไงครับการแต่งตั้งแบบนี้ เอาประโยชน์ใส่พวกตัวเอง พวกพ้องตัวเอง แล้วเวลาแต่งตั้งเนี่ยผมจะบอกเลย เขาเรียกตำรวจมาเนี่ย เวลาแต่งตั้งตำรวจเนี่ย ผบ.มีอำนาจจริงครับที่จะยกเว้นกฎระเบียบต่างๆผบ.หน่วยเนี่ย เขาทำอะไรล่ะครับตอนนี้ เพราะเอาอำนาจไปให้ให้ทางผบ.ตรถามว่าเขาทำได้ไหมทำได้ แต่อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ ทำไมมันบังเอิญขนาดนั้นน่ะได้ทั้งสองคนเลยดีไม่เอาพี่ชายมาอีกคนเอาน้องชายมาแล้วด้วย นี่มันครอบครัวเดียวนะครับ แล้วเด็กๆที่จบใหม่เป็นสี่ห้าแสนคนได้แต่มองตาปิบๆไม่มีโอกาส แล้วตำแหน่งที่ได้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เขาจะเอาตำแหน่งที่ขาดแคลนขาดแคลนความรู้ วันนี้คอลเซ็นเตอร์เต็มบ้านเต็มเมือง ตำรวจเหล่านั้นน่ะ ปฏิบัติงานไม่กี่คน ลำบากลำบน แต่นี่เอาตำแหน่งทางจบรัฐศาสนศาสตร์ทางด้านบริหารมา มันขาดแคลนตรงไหนผบ.หน่วยปกติเขาจะเป็นคนเลือก อันนี้ไม่ให้เลือก เลือกมาให้เขา แล้วจะให้ตำรวจ ไปทำงานได้ยังไงในเมื่อความรู้ความสามารถมันไม่ตรงกับหน่วยงาน ทางตำรวจต้องฟังกันไว้ด้วย อะไรที่ไม่ถูกต้องพวกท่านต้องลุกขึ้นพูด แน่นอนล่ะข้าราชการเกรงใจกันกลัวกัน แต่คนเป็นผู้แทนไม่ได้เกรงใจนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องภาษีอากรพี่น้องประชาชน ซึ่งจะต้องใช้อย่างสมเหตุสมผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาคนแวดล้อมท่านมาได้ยังไงอย่างเงี้ย แล้วเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองด้วย ความจริงก็ในสภามันก็รู้จักกันเยอะแยะ ผมไม่นึกว่าพลเอกประยุทธ์ จะกล้า ท่านตอบผมแน่นอนว่าไม่ใช่หน้าที่ท่านท่านไม่มีอำนาจออกคำสั่ง ท่านตอบอย่างนี้แน่นอนครับ แต่ใครจะเชื่อล่ะ ในเมื่อพลเอกประยุทธ์ดูแลตำรวจแห่งชาติ อาจจะบอกอะไรกันกับผบ.ก็ได้ สั่งการกันยังไงก็ได้ไม่มีปัญหา ปัญหาคือเงินภาษีพวกผมไง ไปอยู่ครอบครัวครอบครัวเดียว เรื่องนี้ผมเห็นว่า พลเอกประยุทธ์จะปฏิรูปตำรวจอย่างไร กฎหมายปฏิรูปออกไปแล้ว ขนาดออกไปยังแก้ออมหน้าตัวเองไว้ตั้งร้อยแปดสิบวันเลย นี่หรือจะปฏิรูปตำรวจ ไอ้ตำรวจที่ขาดแคลนตำรวจที่ไร้ความสามารถก็เขาไม่ได้เลย แข่งขันไม่มีความเป็นธรรมเลยมีแต่ความเหลื่อมล้ำปากท่านก็พูดว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายมันกฎอะไรอะเนี่ย บ้านผมก็ถึงบอกว่า ถ้าภาษาบ้านผมท่านประธาน ทำแบบนี้เบิดคำสิเว่า คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วบ้านเมืองเนี้ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ย เป็นประเด็นที่ อยากให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังรับทราบว่า เขามีอำนาจเขาทำอะไรก็ได้ ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ ด็อกเตอร์คนนี้ เป็นด็อกเตอร์ไม่ธรรมดานะ ด็อกเตอร์ เสกอะไรก็ได้ จะมีเสกอื่นๆด้วยเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกเข้ามาว่าต่อ แต่วันนี้ผมเรียนท่านประธานเพื่อทราบอย่างนี้นะครับว่า เราจะปฏิรูปอะไรต้องดูตัวผู้บริหารต้องดูตัวคนเป็นผู้นำองค์กร ตำรวจดีๆเขาทำงานเขาเสียใจเขาเสียน้ำใจ เขาก็บอกผมมาผบ.ต่างๆคนต่างๆเขาอยากทำงานเขาอยากคนที่มีความสามารถมาผบ.หน่วยต่างๆเขาก็อยากได้คนมีความสามารถวันนี้ท่านยัดเยียดให้เขาจากตำแหน่ง ลูกสาวก็เป็นตำแหน่งกองการต่างประเทศแล้วมันเดือดร้อนอะไร ลูกชายก็อำนวยการธรรมดา ทำไมไม่รับตำแหน่งแพทย์เลยคนจบแพทย์ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจจะเส้นเท่าไหร่ผมก็ไม่เคยว่า เพราะมันขาดแคลนมันมีความจำเป็น ทำไมไม่เอาสื่อสารเทคโนโลยี ที่เก่งๆไปช่วยปอทไปช่วยเขาสกัดกั้นเรื่องเว็บการพนัน เว็บการพนันนี่นี่เปิดกันทั่ว ข่าวเขาว่าเว็บไหนจ่ายตังก็ไม่ปิด ตำรวจไปดูนะเรื่องนี้ ยังมีอยู่เยอะแยะ เอาตำรวจเก่งๆบรรจุคนเก่งๆคนรุ่นใหม่เก่งๆเยอะแยะซึ่งเขาไม่มีเส้นมีสายสอบแข่งขันกันมาปกติเอามาเลย อย่างที่ผมบอกเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรเก่งๆเอาไปช่วยเขามาทำสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สิครับ นี่เอามาไว้อำนวยการอะไร เพราะนั้นผมเรียนท่านประธานว่าท่านจะปฏิรูปตำรวจปฏิรูปไม่ได้หรอกครับตราบใดที่นายกรัฐมนตรีที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ยัง ทำในสิ่งที่ ที่เรียกว่า ทำให้ตำรวจทั้งกองอึดอัดทั้งกรมอึดอัด หลายเรื่องนะครับท่านประธาน แต่ว่าผมพอมีเวลาคร่าวๆให้ท่านฟังว่าวันนี้รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ ทำในสิ่งที่ ที่เรียกว่า เรารับไม่ได้ที่เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันก็เรื่องแบบนี้แหละครับไอ้นี่แค่ประเด็นเดียวประเด็นเล็กๆแต่เป็นประเด็นประเด็นสะท้อนให้เห็นว่าคนใกล้ชิดท่าน คนที่ดูแลบางเรื่องให้ท่าน ทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ควร แล้วจะให้พวกผมไว้วางใจยังไงครับ ที่เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เพราะเหตุแบบนี้ เพราะเหตุแบบนี้ ท่านจะตอบหรือไม่ตอบ แล้วก็อย่ามาอ้างข้างๆคูๆท่านต้องตอบเรื่องนี้ ตั้งได้ยังไง เหตุผลอะไร อย่าเลี่ยงแม้ท่านไม่อยู่ผมก็เชื่อว่าท่านฟังในรถ คนที่ใกล้ชิดท่านแล้วไม่รู้อีกกี่คนที่เป็น ยิ่งใหญ่กันเหลือเกินผมเห็นใจครับเด็กๆลูกหลานที่เป็นไม่ใช่ความผิดของลูกหลานไม่ใช่ความผิดของเด็กๆความผิดของคนแต่งตั้ง ท่านต้องจำไว้นะพลเอกประยุทธ์ ท่านไม่ได้จ่ายเงินเองตำรวจหนึ่งคนกว่าจะเกษียณเนี่ยผมไปบวกลบแล้วกว่าจะถึงยศนู่นยศนี่เสียเงินประมาณสามสิบสองล้านต่อคน ก็แปลว่าตั้งสองคนอยู่ๆก็ภาษีพวกผมหกสิบสี่ล้านนะครับ ไม่ได้มีความสามารถที่จะดำเนินการทำงานให้หน่วยได้ได้เต็มที่ เรื่องนี้ก็อยากจะฝากท่านประธาน เรียนไปยังท่านนายก และท่านรัฐมนตรีที่มากรุณาบอกนายก ว่าพรรคฝ่ายค้าน มาพูดเพื่อ แสดงให้เห็นว่าเขามีข้อมูลที่จะพูด ไม่มีหรอกครับพูดลอยๆไม่มี ต้องเป็นเรื่องที่เป็นหลักฐานจริงข้อเท็จจริง ท่านนายกไปสอบเลย จะทำยังไงอะไรก็แล้วแต่ นะครับจะทำยังไงก็แล้วแต่ เพราะนั้นเรื่องนี้ผมเรียนนะครับว่าท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านดำเนินการเรื่องนี้ มาพอสมควรแล้วผมก็จะบอกว่า ในการอภิปรายไว้วางใจเราเนี่ย เราไม่เชื่อว่า ท่านเอง จะดำเนินการ ชอบมาพากลท่านเป็นคนที่ไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถ เป็นผู้นำที่พิการทางความคิด เรียกว่าคิดไม่ถึงสองซีกหรอกครับ ลุแก่อำนาจแล้วสร้างความเหลื่อมล้ำอย่างเห็นได้ชัด อย่าหวังปฏิรูปตำรวจแล้วครับท่านประธานนะเรื่องแค่นี้ท่านยังทำเลย เพราะนั้นขอฝากเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ต้องตอบคำถามนี้ และฝากไปยังเพื่อนสมาชิก รัฐสภาสภาที่รักทั้งหลาย ว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านได้อภิปรายได้พูดเนี่ย ท่านต้องไปตรองดูว่าท่านจะลงมติให้พลเอกประยุทธ์อย่างไร แต่สำหรับพวกผม พรรคฝ่ายค้าน ไม่มีทางที่จะให้คะแนนพลเอกประยุทธ์แม้แต่นิดเดียวแม้แต่คิดก็ยังไม่ให้ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ